วันนี้เราจะพาทุกคนตะลุยกินอาหารอาหรับกัน ไข่เจียวจานละ 200 ขนมหวานที่สุดแสนจะแปลกจนบรรยายไม่ได้ ข้าวหมกจานละ 400 กับบรรยากาศในการทานที่สมชื่อว่าทานแล้วเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆ
แต่ก็คือไม่ได้ไม่ใช่ไม่อร่อยคือ
สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการทานอาหารอาหรับที่เมืองไทย ถ้าหิวแล้วเราก็ตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
Good morning, everyone. Now we are in front of Bab Al Yemen นะครับ จะบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมากินอาหารร้านอาหรับ มากินใช้คำว่าพามากินเลยเนาะ พามาดูแล้วกันว่าในร้านอาหารอาหรับแถวนี้เรียกว่าสุขุมวิทซอย 5 เนาะทุกคนก็ใกล้กับนานา ร้านอาหารต่างชาติเยอะมากแล้วจริงนะไหนๆก็มาถึงที่แล้ว ก็อยากลองทานดู No worries, I will make back.
You are the local?
Yeah.
You are the local.
No, yes, I'm Thai.
Please capture me. It's my short.
Yeah. <laughs> I come, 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 come. You promote your restaurant.
Hello everyone, my name is Ghulam from Mubashir. I live in 3 years in Thailand. I am the most popular restaurant working for Al Khalij. Every customers come and you see the restaurant of Al Khalij, nice place, shisha point, food point and bar point. You can see. Okay, bye my friends. Have a nice day. Bye.
It halal food?
Yes?
The restaurant halal food?
Yeah,
Halal.
halal.
Maybe I will come later because I will eat breakfast here. Maybe your restaurant after this. Later, later after this. Thank you so much. เมื่อกี้มันไม่ชัวร์ <laughs> ไม่ชัวร์นะเข้าร้านเข้าร้าน แต่ประเด็นคือไปเสริมใน YouTube มา ร้านนี้ไง เห็นไหมอ่ะแต่ว่าก็คืออยากจะลองทาน เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราจะไปเขามันจะดีขนาดนั้นเลยเหรออัลคาลิด restaurant Indian Thai Arabic อ๋อมี Arabic ด้วย ความจริงร้านของเขาก็น่าสนใจเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะเข้าสองร้านปะหรือไม่ปะ ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไงจะลองเข้าร้านนี้ก่อนอัลเยมันมื้อเช้าวันนี้นะครับ จะพาทุกคนไปกินที่ร้านอัลเยเมนบับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไป Only once. โอ้ร้านเขาดีมาก ร้านเขาดีมากครับ I came only one. Advise me what is signature food, but only one.
You like what? Rice or bread?
Rice or bread? Rice or bread? What is it? What is it?
This one bread. This one no. This one sweet.
Sweet.
Yeah.
ลืมไปว่าชอบกินข้าวไข่เจียวงั้นสั่งข้าวไข่เจียว I want omelette. Omelette, right?
Okay, omelette with cheese.
With cheese, right? And this เขาบอกว่าไข่เจียวอร่อย
Plain omelette.
โอเค Omelette one and drinking water free.
So one omelette and one arica
Yes.
and one mutton chicken
And yes.
and one water. And bread.
Water, nothing, still not. I will tell you later.
Thank you.
ชื่ออาหารแต่ละอย่างกูไม่รู้จักสักอย่าง
เขาจะมีแบบนี้มาให้ด้วยนะ แล้วก็เขาจะปูแบบนี้ อันนี้คืออะไรวะ เหมือนต้มข่าไหมเหมือนต้มข่าไก่บ้านเราไหมคุณคิดว่าเหมือนต้มข่าไก่บ้านเราไหม เดี๋ยวมาชิมไปพร้อมๆกัน นี่ บอกไม่ถูกว่ะ นาวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวชิมเพียวๆก่อนเด้อ มันก็อร่อยนะ เราต้องบีบมะนาวก่อน บีบมะนาวแล้วจะเป็นไงวะ มันอร่อยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ไข่เจียว โอ้ my god ว้าว นี่เลย อันนี้จะเป็นของหวาน คนเสิร์ฟน่ารักมาก เพิ่มอรรถรสในการกินเราไปล้างมือ I want to wash my hand. อ๋อ ห้องน้ำโคตรดีเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน เออ เห็นไหม ขอโทษนะทุกคนกล้องนะซื้อมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่อะไรหรอก ลืมไว้บนรถก็เลยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พามา ต้องมานั่งถ่ายกับโทรศัพท์เนี่ย เราก็ล้างมือก่อนเด้อเพราะวันนี้เราจะทานกับมือ ว่า อยากมาลองกินจริงๆอาหารแบบแต่ละถิ่นนะ ผมคิดว่ามันมีเอกลักษณ์และความอร่อยของมัน มันอร่อยอยู่แล้วแหละ แต่จะอร่อยแบบไหน อร่อยเหมือนใคร อันเนี้ยเนี่ยอยู่แล้ว โอเค คูดล้างมือเสร็จแล้ว กินได้ก็
อันนี้ก่อน โอ้ อันนี้เป็นของหวานของเย็น เริ่มจากอันนี้ก่อนทุกคน อารีค่ะ อันนี้ก่อนเลยจ้า อาริกะ กลิ่นคือไม่มี อันนี้คืออะไร บอกไม่ถูกว่ะ มันก็ไม่ได้หวานมากนะ แต่ก็คือไม่ใช่ไม่อร่อยคือ รู้สึกว่าถ้ากินกับน้ำแข็งหรือว่ามันเย็นอ่ะจะอร่อย 400 <laughs> บอกไม่ถูกว่ะ มันไม่ได้หวาน มันหวานนั่นแหละ แต่ไม่ได้หวานมาก ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะจะหวานมากทีนี้ก่อนแล้วกันไข่เจียวชีสเป็นคนชอบกินข้าวไข่เจียวมาก แต่อยากลองกินข้าวไข่เจียวต่างชาติมั่ง มันเอาไข่เจียวแล้วก็มาคลุกกับชีสอ่ะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อร่อยอยู่ แต่ใดๆคือน้ำซุปอร่อยมาก ก็ทีเด็ดของเราก็จะเป็นอันนี้ข้าวหมกจ้า ไก่ใหญ่มาก ลองชิมก่อนเด้อ อันนี้ว่าไม่ได้นะไก่อร่อยจริง อร่อยอร่อยเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ไงบอกว่าอันเนี้ยคนทานเยอะเอาดิเอาดิวะไก่อร่อยจริงทุกคน ไก่ย่างอ่ะ ลองกินกับข้าวนะ อร่อยอ่ะ อร่อย ยอมอันนี้คือยอมอร่อย คุณต้องมาแล้วแหละคุณต้องมาแหละที่นี่ อร่อยอร่อยจริงแบบไม่มโน มะนาวอ่ะ มันต้องทำแบบนี้ป่ะ อร่อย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 สามอย่างนี้นะเอาจริงนะอันนี้เต็ม10ให้10จ้าอร่อยจริงอันนี้ก็ให้10เต็ม8ก่อนละกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าไข่เจียวก็เหมือนที่ผมกินทั่วไปนั่นแหละเราแค่อยากมาหาอะไรที่ใหม่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ของมันแต่ ให้8ให้8ก็ยังอร่อยนะเพราะว่าชีสยังไงมันก็อร่อย อันนี้เต็ม10ให้ 6แล้วกัน มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อยแต่มันแค่ คือผมไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันหวานแต่มันก็ มันเฉยๆอ่ะเต็ม6เพราะว่ามันเฉยๆไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันเฉยๆมันไม่ได้รู้สึกว่า อร่อยมันไม่ได้แบบนั้น
อือฮะอือฮะ ใดๆคือยกให้ข้าวหมกอร่อยที่หนึ่ง เออ
อ๋อมีที่นั่งแบบหลายๆคนด้วย คือหลายๆคนนะเห็นไหม คือคุณจะมาแบบครอบครัวเป็นอะไรแบบนี้คือนั่งกินได้นี่ก็จะเป็นแบบที่นั่งยาวๆทุกคนที่ส่วนใหญ่ที่นี่พนักงานแล้วก็ทุกคนน่ะ ภาษาไทยไม่ได้คุณต้องพูดภาษาอังกฤษอาหรับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหม แล้วก็แต่งได้แบบสวยมาก เหมือนเขาเอาผ้ามาโปะอีกทีหนึ่งเห็นไหมโคตรสวยว่ะ มันเป็นสไตล์เยเมนทุกคน เป็นสไตล์เยเมน ที่เขาบอกว่ามีโรตีแบบใหญ่แบบเล็กก็เพิ่งเห็นว่า อ๋อ ที่บอกแบบใหญ่คือแบบนั้น เห็นไหม มันใหญ่มาก ตอนนี้อิ่มละ อิ่มละ สุดท้ายทำไงเอ่ย พากลับบ้านแล้วกินเป็นมื้อเย็นทีเดียว อ๋อ เพิ่งดูเขามีลิฟต์ด้วยอุ้ยมีลิฟต์ด้วยเพิ่งดู ไม่ต้องขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปก็ไม่ดี โอเค ทุกคนจะบอกว่าอิ่มมาก ตอนนี้อิ่มมาก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ จะบอกว่าร้านนี้เต็ม 10 ผมให้ 10 เลย เต็ม 10 ผมให้ 10 เลยสำหรับความสวยงาม คือโคตรอลังการ โคตรสวย โคตรทันสมัยกลิ่นหอมอาหารก็อร่อยนะ อร่อยมาก ก็อยากให้ใครที่อยากจะมาลองชิมอะไรใหม่ๆนะ หรือว่ายังไม่เคยมาก็มาที่นี่ได้ แต่ว่าไข่เจียว 200 นะ <laughs> โอเค ทุกคนอยากให้ลองมาสักครั้งเอาสิเชื่อเหอะมันมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณแน่นอนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนว่าเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนอีกไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนไปใช้ชีวิตแบบใดแบบไหนก็ตามดูกันได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย